สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมมาระโกนะครับบทที่ 11 ข้อที่1ถึง11 เป็นเหตุการณ์ที่ถูกบันทึก ในเรื่องราวที่พระเยซูเองนั้นเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิต <coughs> สิ่งที่เราได้เห็นจากมุมมองที่พระธรรมมาระโกได้พูดถึงเหตุการณ์นี้นะครับก็เพื่อให้เราเองนั้นได้เห็นว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับและพระเยซูคริสต์เองนั้นได้ทรงกระทำสิ่งต่างๆเองนั้นเนี่ย โดยทุกสิ่งเองนั้นเนี่ยจะเป็นไปตามสิ่งที่พระองค์เองนั้นประสงค์และเป็นสิ่งที่อยู่ในพระวจนะของพระองค์พระเยซูเองนั้นเนี่ยได้บอกกับสาวกของพระองค์ให้เข้าไปในหมู่บ้านและ <coughs> บอกถึงเหตุการณ์ต่างๆและสิ่งที่พวกเขาเองนั้นจะต้อง ตอบคำถามและคำตอบที่จะต้องตอบสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็เป็นไปตามที่พระเยซูเองนั้นได้ทรงตรัสนะบอกกับพวกสาวกของพระองค์ที่ในการที่จะเข้าไปยังเมืองเพื่อที่จะไปเอาลูกลาออกมา เราเองนั้นได้เห็นในมุมนี้ว่าสิ่งใดที่พระเยซูทรงตรัสเองนั้นเนี่ยทุกสิ่งเองนั้นก็จะเป็นไปตามถ้อยคำของพระองค์เพียงแต่สาวกของพระองค์เองนั้นที่จะเชื่อฟังและกระทำตามนะครับในสิ่งที่พระเยซูเองนั้นเนี่ยได้ทรงสั่งพวกเขาและกระทำตามนั้นเราก็จะเห็นว่าเมื่อสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์แม้อาจจะมี อุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเองนั้นก็จะเป็นไปตามที่พระองค์เองนั้นเนี่ยได้ทรงตรัสไว้เพราะฉะนั้นในมุมนี้ก็คือว่าให้เราเองนั้นได้เชื่อไว้และไว้วางใจในถ้อยคำของพระเจ้าให้เราเชื่อและไว้วางใจในแผนการของพระองค์ว่าเมื่อพระองค์เองนั้นทรงโปรดใช้เราทรงโปรดนำเราพระองค์เองนั้นก็มีวิธีการหรือพระองค์เองนั้นและพระองค์ก็มีหนทาง ที่จะให้เราเองนั้นเนี่ยได้ผ่านพ้นต่อเหตุการณ์ต่างๆที่พระองค์เองนั้นได้ทรงโปรดมอบหมายให้เราเองนั้นได้เข้าไปมีส่วนในงานนั้นนะครับสิ่งต่อมาก็คือว่าเราเองนั้นที่จะเห็นประชาชนเองนั้นเนี่ยได้เริ่มนะครับนะแสดงออกนะถึงการที่พระเยซูเองนั้นได้ทรงลูกลาแล้วก็เสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มเองนั้นเนี่ยทุกคนเองนั้นก็มีความชื่นชมยินดีและร้องตะโกนโฮซันนาโฮซันนาจะแสดงออกถึงจิตใจที่คาดหวังของพวกเขาคาดหวังถึงอะไรครับถึงการมาของพระผู้ช่วยกู้ให้รอดคาดหวังของการมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าในฐานะของกษัตริย์ที่จะมาในเชื้อวงศ์ของดาวิดนะครับและเขาเองนั้นก็ได้ แสดงออกความชื่นชมยินดีแสดงออกความหวังใจของเขาเองนั้นที่มีต่อพระสัญญาของพระเจ้า ในเช่นเดียวกันเราเองนั้นเนี่ยพระเยซูคริสต์เองนั้นเป็นผู้ที่กระทำให้พระสัญญาของพระเจ้าเองนั้นสำเร็จพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่มาเพื่อให้แผนการของพระองค์สำเร็จให้เราเองนั้นได้แสดงออกจากหัวใจของเราถึงความชื่นชมยินดีด้วยความชื่นชมยินดีถึง ความสำเร็จผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เอาล่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือว่าเราเองนั้นเดินตามพระเยซูคริสต์ด้วยความไว้วางใจและเชื่อในถ้อยคำของพระองค์ และกระทำในสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ และฉะนั้นให้เราเองนั้นเนี่ยมั่นใจถึงชัยชนะ มั่นใจถึงความสำเร็จในองค์พระเยซูคริสต์ว่าพระเยซูคริสต์เองนั้นเป็นผู้ที่จะกระทำให้พระสัญญาของพระเจ้าเองนั้นสำเร็จนะพระองค์เองนั้นเป็นผู้ที่ลงมาและทำให้แผนการที่พระองค์เองนั้นมีไว้ <coughs> สำหรับโลกนี้นะครับสำเร็จ เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราเองนั้น <coughs> จะได้เรียนรู้จากถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ เพราะฉะนั้นเองหนุนใจพี่น้องนะครับ ขอให้เราเองนั้นเดินตามพระเยซูคริสต์เป็นสาวกของพระองค์ที่จะเชื่อฟังและกระทำตามเสียงของพระเยซูคริสต์และที่เราเองนั้นจะมีความหวังใจในองค์พระเยซูคริสต์ด้วยชีวิตที่ดำเนินไปในแต่ละวันด้วยหัวใจแห่งการชื่นชมยินดีนะครับ แสดงออกจากชีวิตของเราด้วยความชื่นชมยินดีในการเดินไปกับพระเยซูคริสต์เพราะว่าพระเยซูคริสต์เป็นผู้พิชิต พระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่มีชัยชนะเหนือโลกนี้ และเราทั้งหลายที่เดินตามพระองค์เองนั้นก็จะมีชัยชนะร่วมกับพระองค์ ในมุมมองนี้ที่มาระโกเองนั้นได้สื่อสารทำให้เราเองได้เห็นภาพถึงชัยชนะของพระเยซูคริสต์และชัยชนะของผู้ที่เดินตามพระเยซูคริสต์เพียงแต่เราจะเชื่อและไว้วางใจและมีความวางใจในพระองค์ ตลอดวันคืนในการที่เราเองนั้นเดินไปกับพระองค์ เราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้า เราพึ่งพาพระองค์ เราไว้วางใจในพระองค์ ขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่เหนือชีวิตของพี่น้องทุกๆท่านนะครับ